สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซอง
จ้า
นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกหกก็เป็นมือเลขออก
หนึ่ง แมนจ้า
อืมหลายท่านหลายคนก็ไปจับไปหาไว้แล้วล่ะแต่สำหรับผู้ที่ยังบ่ได้เนาะ
จ้า
ยังบ่ได้จับได้ได้หาในกาเบิ่งคลิปนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอ่ายังมีของเซียนโคราช
แมนแล้วจ้า จ้า
ที่เพิ่นสิเอาแนวทางเลขไทยมาฝากคุณพ่อคุณแม่แต่จริงๆแล้วเพิ่นเป็นเพิ่นเก่งเลขลาวเด้อคุณพ่อคุณแม่เลขลาวเพิ่นนี่โอ้เข่าต่อกันเอาง่ายๆว่าถ้าว่าใส่เลขลาวนี่ช่วงนี้เพิ่นเป็นมหาอำนาจเลขลาวเลย
จ้า แมนจ้า
นะครับเข่าดีมากๆนะครับแต่กะเพิ่นฝากอันนี้มาให้แนวทาง
แนวทางไทยมานำจ้า
ไทยเออ
แล้วกับพิเศษพร้อมนี้บ่แม่น
อืม
อ่าที่จริงเพิ่นเป็นเซียนคำนวณนะคะแต่มื้อนี้นะคะสำหรับรัฐบาลไทยเพิ่นมีพิเศษฝากมาให้คุณพ่อคุณแม่พร้อมนะคะ
อืม อืม
มีแบบตัวเลขพิเศษแน่นะ อยากให้ทาง
พิเศษจังใดใส่มึงดู
อยากให้ทางบุญนำโชคนำเสนอคุณพ่อคุณแม่แน่ฮะ
โอ
ฮาแมนฮามาจังสินะ
้ ก็คือเพิ่นให้มานี่คือเป็นเลขสูตรของเพิ่นนะครับเป็นเลขสูตรของเพิ่นอ่าเลขสูตรกับส่วนเลขสูตรเด้อแล้วก็มีเลขเลขมีที่มาว่าซั่น
จ้า จ้าแมนจ้า
อ่า สิเป็นเลขลับวงในบ่หรือสิเป็นหยังอันนี้บุญนำโชคบ่รู้แต่เพิ่นบอกว่าคือเป็นเลขมีที่มา
จ้า ใช่แล้วค่ะ
เออแต่สิมาตาใสเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังนะครับผมเนาะเอาเว้าหลายก็ใหญ่ห้างให้ทางเซียนซองอ่าชี้แจงให้
จ้า
เอฟซี
จ้า
ฟังนะครับผม
เดี๋ยวจะเว่าไปในส่วนเลขคำนวณของเพิ่นก่อนเนาะเป็นตัวเลขสูตรคำนวณนะคะของเซียนโคราชนะคะ
อืม แม่น ครับ
คลิปนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกหกค่ะ
ครับ
ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะเซียนโคราชนะคะแยกบนแยกล่างให้เลยนะคะมาเบิงในส่วนบนก่อนนะคะชุดบนเด่นไปที่หกกับศูนย์ค่ะ
ครับ
ไผมักเมอยมักแลนเด่นวิ่งรูดไปที่หกกับศูนย์
อืม
เน้นไปที่หกนะคะเพิ่นวงกลมหกมาให้นำนะคะฝากเลขสามโตมาทั้งหมดหกหางค่ะมือนี้
ครับ ครับ
ก็มีหกศูนย์สาม
อืม
หกศูนย์ห้า
ครับ
หกสามห้า
อืม
หกศูนย์แปด แปดศูนย์สาม
ครับ
แปดศูนย์ห้าค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือในส่วนเลขสามโตหกหางที่เพิ่นปล่อยออกมานะคะจับคู่เลขสองโตในชุดบนนะคะมาให้ทั้งหมดเจ็ดหางนะคะเลขจับคู่ชุดบนมีเจ็ดหางค่ะก็มีศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์แปด
ครับ
สามห้า เก้าสาม แล้วก็ศูนย์หกค่ะ
จักหางน่ะเจ็ดหาง
เจ็ดหางจ้ะ
อืม
มีโตที่เซียนโคราชเน้นมาให้น้ำก็คือชอบส่วนตัวนะคะชอบชอบมากกว่าตัวอื่นเนาะมีสี่หางนะคะก็คือ
อืม
ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์แปดค่ะ
สำหรับเลขสองโตเด้อคุณพ่อคุณแม่
จ้า
เอฟ ซี อาจสิงงว่าเป็นหยังเพิ่นคือไปให้ไปเด่นหก
จ้า
อ่าเป็นหยังบัตรเลขจับคู่คือให้เลขติดศูนย์
จ้า
จากที่บุญนำโชคมองแล้วนี่มั่นใจหกเนี่ยเซียนโคราชมั่นใจหกนี่คือมั่นใจหกมาหลักร้อย
แมนแล้วจ้ะ
นะครับผม
เพราะว่าอันนี้เป็นชุดบนนะที่หนูอ่านไปเมื่อกี้นะคะ
อืม อืม อืม
อ้าววันนี้มาเบิ่งในส่วนชุดล่างดีกว่านะคะ ชุดล่างนะคะเด่นวิ่งรูดไปที่สองกับแปดค่ะ
ครับ
เน้นไปที่สองนะคะ
อืม
เด่นกว่าเนาะเลขสองนี่เด่นกว่าแปดนะคะ
ครับ
จับคู่เลขสองโตมาให้ทั้งหมดห้าหางค่ะในส่วนชุดล่าง ก็มี แปดสอง หกสอง แปดหนึ่ง เก้าแปด
ครับ
แล้วก็เก้าสองค่ะ
อืม
หาหางเท่านี้เลยนะคะบ่มีกันนะคะ แล้วก็มีโตที่เส้นข้อลาดมักเป็นพิเศษเนาะในส่วนชุดล่างนะคะ เพิ่นมักสองคู่นะคะมักพิเศษไปที่แปดสองแล้วก็แปดหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่ง อืมนั่นละเอาช่วยคุณพ่อคุณแม่เบิ่งก่อน
จ้า
สำหรับเลขสูตรอันนี้คือเลขสูตรเด้อ
จ้า
เดี๋ยวหลังจากเลขสูตรนี่สิให้เบิ่งเลขมีที่มาว่าซั่น
จ้า
แต่จากสิมาตาใสก็ยังว่าให้ท่าเบิ่ง สิเว้าให้ฟัง
นี่นะคะเพิ่นแยกบนแยกล่างให้เลยนะคะบนก็คือส่วนข้างบนเนาะเด่นวิ่งรูดคือหกกับศูนย์เด่นมากไปที่ที่หกค่ะ นะคือจังบุญนำโชคว่านะคะอ่าเพิ่นจากตัวเลขที่เพิ่นปล่อยออกมาเนี่ย เพิ่นมั่นใจว่าหกน่าจะมาหลักร้อยมากกว่าหลักหน่วยนะคะ
ครับ
หลักหน่วยกับหลักสิบเนาะ ชุดล่างเด่นวิ่งรูดไปที่สองกับแปดนะคะ เด่นมากไปที่สอง จับคู่เลขให้ห้าหางนะคะก็มีแปดสอง หกสอง แปดหนึ่ง เก้าแปด แล้วก็เก้าสองนะคะ ชอบมากเป็นพิเศษไปที่แปดสองแล้วก็แปดหนึ่งนะคะในส่วนชุดล่างนะคะ
ชุดบนอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วบอก
อ๋อลืม
อืมโอ้ยมันจังไดเนาะเซียนซองนี่
เอา
อืม
เอาชุดบนอ่าอ่าในจากน้อยเนาะหาเพิ่นอยากฟังไปเบิงฟังไปน้ำเบิงไปน้ำเนาะ สำหรับชุดบนนะคะนี่เนาะอันนี้ก็คือชุดบนนะคะ นี่ข้างบนนี้นะคะ เด่นหกกับศูนย์เด่นมากคือหก เลขสามตัวหกหาง หกศูนย์สาม หกศูนย์ห้า หกสามห้า หกศูนย์แปด หก ขออภัยค่ะแปดศูนย์สามแล้วก็แปดศูนย์ห้าค่ะ เลขสองตัวเจ็ดหางนะคะชุดบนก็มีศูนย์สาม ม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม แล้วก็ศูนย์ หก ชอบมากเป็นพิเศษไปที่ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ แปด ค่ะแคปหน้าจอนะคะ นี่คือสูตรคำนวณนะคะของเซียนโคราชสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ
ครับ
มา
เอาบาทนี้
ต่อมาอืม
ที่เด็ด
จ้า
อืม
ฝากพิเศษมาให้แน่ว่าสั่นเพิ่นก็เลยอยากให้บุญนำโชคเอาลงช่องแน่นะคะเพราะว่ามีเลขไม่ลับมีที่มาว่าสั่นเพิ่นเขียน
อืม อืม เลขมีที่มาว่าสัน
จ้าอ่ะบุญนำโชคยาวแน่หน่อยๆ
อืม นะ
จากคนใดมาจะใส่ให้บุญนำโชคเว้า
แคนแคนเลยแคนแคนเลขมีที่มานะครับสำหรับเซียนโคราชได้มานี่อืมด่วนด่วนว่าสั่นเฝ้าทำลงให้
จ้า
เอฟ ซี ดูอาจารย์ไปทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
เออเลขมีที่มานี่อืมเอาเดี๋ยวบุญนำโชคจะบอกให้ฟังจะอ่านให้ฟังชัดๆนะครับ
จ้า
ก็คือเซียนโคราชนี่เลขมีที่มานี่ให้เลขสามตัวมาสองหางนะครับฟังเลขสามตัวก่อนก็คือหกห้าสามและก็ศูนย์ห้าสาม
จ้า
นี่คือเลขมีที่มาตัดมาเป็นสองตัวก็คือห้าสามกับห้าสอง
จ้า
มีทำนี่เลยไปบนล่าง
เท่านี้เลยค่ะ
เออไปบนล่างคุณพ่อคุณแม่นี่เลขมีที่มานี่หกห้าสามศูนย์ห้าสามสองตัวก็คือห้าสามห้าสอง
จ้า
บนล่างนะครับสำหรับงวดนี้แหละงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกของเซียนโคราชนะครับ
จ้า
ต่อไปก็เป็นในส่วนของเลขมีที่ไปนะครับ
ไปใส่
เอาก็มีที่มาแล้วก็มีที่ไปนั่นเด้
มีซ้ำนี้ เออมาซื้อกับพ่อก็ต้องไป
โอ
เพิ่น้ให้มาซื้อมาคือเลขเนี่ยต้องมาเอียงสินะบ่ต้องไป
โอ้ อืมไม่ต้องไปเลยโอ้แมนอยู่บ่แนวนั้นเอานั่นละคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับบ่ว่าจะเป็นในส่วนของเลขสูตรของเซียนโคราชหรือว่าเป็นเลขมีที่มานะครับ
จ้า จ้า
ที่ทั้งเซียนโคราชได้มาเนาะมาฝากมาตอนพี่น้องเอฟ
แมน
ซี นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผมแนวทางตัวเลขกับบ่ได้มีไผการันตีดอกอืมแต่ละเซียนเพิ่นกับบ่ได้การันตีดอกว่าโอ้ยพากันโดดจักรถเด้อเออของข่อยนี่ล้านเปอร์เซ็นต์นี่หยังสิบ่ดอกคุณพ่อคุณแม่ให้เป็นแนวทางเนาะ
บ่มีจ้า จ้า
อืมเดี๋ยวสิว่าเว้ยคันรู้ปานนั้นเจ้าคือบ่ซื้อเองโลดจังซั่นจังซี่เนาะ
อ่า จ้า
เดี๋ยวสิเป็นไอ้มีการมามาขึ้นมาอีกอืม
ดราม่าบ่
เออมีการด่ามาขึ้นมาอีกนะ
อ๋อ อ่ะ
อืม
สำหรับมื้อนี้นะคะแนวทางไทยสิมีของไผอีกบ่ฮึ
อืม อืม บ่มีแล้ว
อ่า
นะครับ จริง ๆ ปกติมื้อนี้ก็สิมีของพี่สาวใจดีละเลขลึกลับวงในแต่ตอนนี้ยังติดต่อพี่เพิ่นบ่ได้แต่ถ้าในกรณีที่พี่เพิ่นทักมานะครับบุญนำโชคกับสิฟ้าวเฮ็ดลงให้สายปานใดก็สิฟ้าวเฮ็ดลงให้
จ้า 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 จ้า
เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขพี่เพิ่นเข้าอยู่นะครับเจ็ดสี่เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เจ็ดสี่เข้าตัววิ่งคือเขาก็เป็นสายวิ่งนะครับตัววิ่งเขาก็เข้าแล้วก็ตัวจับคู่เขาก็เข้า
ใช่แล้วค่ะ
เนาะจังใดกระถาเบิ่งกันถ้าพี่เพิ่นทักมาแต่จริงๆบุญนำโชคทักไปแล้วล่ะแต่พี่เพิ่นยังบ่อ่าน
จ้า แมนจ้ะ
นะครับก็ค่อยถารุ่นถาเบิ่งกันเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้จำนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับคอยเป็นกำลังใจให้มื้อนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยเงินทองนะครับเงินไหลกองทองไหลมานะครับคิดสิ่งใดอ่ากาให้สมหวังตามปรารถนาหยิบจับตัวใดก็ให้รวยรวยรวยนะครับผม
จ้า ใช่แล้วค่ะ
อาจังใดได้เจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ